สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่สวนอิงธารนะคะ คุณผู้ชม สวนทุเรียนภูเขาไฟ วันนี้มากินเงาะบุฟเฟ่เงาะภูเขาไฟค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมสวนทุเรียนของอิงธารนะคะ นี่ค่ะสวนทุเรียน สวนอิงธารนะคะ อยู่ที่บ้านซันตารมอำเภอกันทรลักษ์ค่ะคุณผู้ชม ตอนเข้าสวนนะคะ วันนี้เรามากินเงาะบุฟเฟ่ เขาก็จะมีรถพาเข้ามาส่งที่ตรงต้นเงาะที่เขากำหนดเป็นจุดของเงาะบุฟเฟ่นะคะ เราก็มาวันนี้เป็นขาออกแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็เลยได้เก็บคลิปมาฝากคุณผู้ชมที่เป็นสวนอิงธารที่กำลังมีทุเรียนนะคะ ทุเรียนกำลังออกเลย แล้วก็นอกจากทุเรียนนะคะ ก็จะมีนี่คือต้นมังคุดค่ะคุณผู้ชม มังคุดในสวนเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีเงาะ เอ่อ มีทุเรียนนะคะ มีเงาะภูเขาไฟ นี่มังคุดนะคะ มังคุดภูเขาไฟเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ดูต้น ต้นเตี้ยๆนะคะ นี่ก็กำลัง มีลูกนะคะ แล้วก็มีสุกบ้าง เห็นมีลูกสุกด้วยนะคะ อันนี้คือมังคุด เอ่อ อันนี้ราชินีผลไม้ เพราะว่าเป็นผลไม้ รสเย็นนะคะ แล้วก็ราชาผลไม้ของ ประเทศไทยเราคือทุเรียนนะคะ ทุเรียน ที่นี่ศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม พามาดูทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อันนี้ ก็มีบางต้นที่ ให้ผลผลิตแล้ว บางต้นที่ยังไม่ให้ผลผลิตนะคะ ที่นี่สวนอิงธารค่ะคุณผู้ชม สวนอิงธาร วันนี้เปิดสวนให้กินเงาะบุฟเฟ่นะคะ ขาเดินกลับออกไป มาดู ทุเรียนค่ะ มาดูทุเรียน มาดูมังคุด ที่สวนอิงธารค่ะคุณผู้ชม ราชินีผลไม้ นี่ราชินีผลไม้คือมังคุด แล้วก็ราชาผลไม้ก็คือทุเรียน ที่นี่ศรีสะเกษมีทุเรียนภูเขาไฟค่ะคุณผู้ชม ทุเรียนภูเขาไฟต้นเตี้ยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือทุเรียนภูเขาไฟ นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ท่านใดมา ก็จะมีมีรถขนส่ง นะคะสำหรับท่านใดที่จะไปเงาะบุฟเฟ่ ไปแล้วนะคะ อันนี้เราขากลับแล้วค่ะ ขากลับก็เดินดูทุเรียนนะคะ เดินดูผลผลิตที่อยู่ ทางสวนอิงธารนะคะ มี พาคุณผู้ชมเดินชมสวนค่ะ โอ้ยมีทุเรียนเยอะแยะเลย ปีนี้นะคะเป็นการต่อสู้ความร้อนความแห้งแล้งนะคะ บางสวนก็ผลผลิตให้ผลผลิตน้อยมากเลยนะคะ เท่าที่เราได้รับทราบข้อมูลจากทางสวนนะคะ วันนี้เรามาที่สวนอิงธารกันค่ะ ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟค่ะคุณผู้ชม ดูดินที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ดินเป็นสีแดงๆ นี่คือสวนอิงธารค่ะคุณผู้ชม สวนอิงธารมีทุเรียนภูเขาไฟ เงาะภูเขาไฟ มังคุดภูเขาไฟด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสวนด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปหลายๆสวนเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของเพลิน Channel ค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ